สวัสดีค่ะมดจากแบรนด์โอบอุ้มค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวค่ะผ้าโอบอุ้มรุ่น Dry Feel นะคะ ที่ออกมาเป็นลายวัวน่ารักต้อนรับลูกน้อยปีวัวนะคะ ซึ่งลายวัวนี้เราจะมี 2 อันก็คือ Happy Cow กับ Cute Cow นะคะ มาค่ะมาดูกันค่ะว่า อันนี้ลายนะคะ ให้ดูใกล้ๆ แล้วก็หูนะคะฮูดค่ะฮูดเป็นฮูดหูวัวนะคะ มีฮูดแบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะเราสามารถปรับขนาดได้ค่ะ แล้วก็แผ่นด้านหลังนะคะ เรามี support ค่ะ ช่วยกระจายน้ำหนักทำให้คุณแม่ไม่ปวดหลังเนาะ เหมือนเดิมค่ะว่าเซตนี้นะคะ คุณแม่สามารถปล่อยมือน้องได้เลย และก็ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดด้วยสำหรับเซตนี้นะคะลายวัวเราจะทำออกมานะคะ คู่กับผ้าคลุมให้นมค่ะ ซึ่งเป็นผ้าซาติน แล้วก็มีโครงของพลาสติกนะคะ ช่วยคุณแม่เนี่ยมองเห็นลูกน้อยเวลาที่ให้นมด้วยละค่ะสองอันนี้นะคะเป็นลายเดียวกันเลย แล้วก็มีถุงคลุมให้นมด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ลายวัวเป็น Limited Edition ของแบรนด์โอบอุ้มนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ตามเพจด้านล่างนี้ค่ะ